เครื่องบินพี่น้อง โอ้ คือลำใหญ่เลยครับผม โอ้ ลำใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้นกแอร์นะครับเด้อ นกแอร์ครับผม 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 นี่นกแอร์นะครับเด้อ แอร์เอเชียขึ้นมาแล้วครับผม แอร์เอเชียครับผม แอร์เอเชีย แอร์เอเชียครับผม แอร์เอเชียนะครับผม ไปไสน้อ ไปบ่เชียงใหม่พุ้นบ่ครับผม ไปเชียงใหม่พุ้นครับผม ฝนกำลังตกเช้าใหม่ครับผมพี่น้อง ฝนกำลังตกเช้าใหม่เด้อ มื้อนี้วันที่ 30 ครับผม 30 ตุลานะครับเด้อ เดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้ากำลังมาวางของครับผม นี่สูทดำครับผม พ่อค้าแม่ค้ากำลังมาวางของนะครับเด้อ เห็นบ่ครับผม เปิดภาพบรรยากาศก็มาอยู่นี่เด้อครับเด้อ พอมาอยู่ตลาดวัดธรรมะครับผม คลอง 1 นะครับเด้อ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปย่างตลาดครับผม เสื้อผ้างามๆ เลยครับผม รองเท้าคู่ละ 40 บาทครับพี่น้อง มือสองมือสามก็แล้วแต่ผู้ใดสิหยิบได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผม รองเท้า มื้อนี้สิมาสำรวจครับผม โครงการคนละครึ่งเด้อครับเด้อ ของสวยๆ งามๆ รายการนี้มีโครงการคนละครึ่งไหมเนี่ย
ยังไม่ได้
อ๋อ ยังไม่ทำนะ เดี๋ยววันนี้จะมาสำรวจโครงการคนละครึ่งดูว่าดีขึ้นกว่าเดิมไหม อันนี้ของสวยๆ งามๆ นะครับผม เล็บนะครับผม ใครอยากทำเล็บมาทำได้นะครับผม วัดธรรมะเนาะ วัดธรรมะนี่ ร้านนี้ขายโทรศัพท์ด้วยครับเด้อ มี power bank ครับผม มื้อนี้สิมาสำรวจคนละครึ่งครับผม พี่น้องครับผม มื้อนี้มาฮอดตลาดคลอง 1 ครับผม พี่น้องครับผม มาฮอดตลาดคลอง 1 นะครับเด้อ สิมาสำรวจคนละครึ่งครับผม โครงการคนละครึ่งว่าเป็นจั่งใด ดีขึ้นกว่าเดิมบ่ พ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนขายดีขึ้นกว่าเดิมบ่ครับผม วันนี้จะมาสำรวจพ่อค้าแม่ค้าด้วยครับเด้อ ไส้กรอกนะครับเด้อ ร้านนี้ก็มีคนละครึ่งนะเนี่ย หลังจากมีคนละครึ่งขายดีกว่าเดิมไหม
เพิ่มขึ้นนิดหน่อย
เอา รอนิดหน่อยนะ <laughs> เอาเรื่อยๆ คนอาจจะยังไม่มาใช้ก็ได้ อาจจะเก็บไว้ท้ายๆ ครับผม ร้านไก่เขย่า พี่น้องเคยกินอยู่บ่ไก่เขย่าครับผม ร้านไก่เขย่า ข้างนี้ก็ต้มเลือดหมูนะครับเด้อ นี่ มา ตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งดีกว่าเดิมไหม
ผมก็ไม่ได้ใช้
เอาแล้ว อ๋อ ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม อ๋อ
ใช้วันนี้
อ๋อ ครับผม ร้านนี้ก็คอหมูย่างนะครับผม ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าก็จะมีคนละครึ่งครับผม ร้านนี้ก็คนละครึ่งนะครับ คือคนละครึ่งครับผม อันนี้ก็ผลไม้นะครับผม ผลไม้ครับผม ส่วนมากก็จะมีคนละครึ่งทั้งนั้นนะครับผม ส่วนมากก็จะมีรับคนละครึ่งทั้งนั้นนะครับผม วันนี้จะมาสำรวจครับผม ตลาดครับผม สวัสดีนะครับเจ๊ เป็นไง มีรายการคนละครึ่งมาเป็นไงมั่ง
เนี่ยที่เห็นนี่แหละพี่
อ๋อ ที่เห็น
เนี่ยเห็นอย่างนี้เลยเนี่ย
เมื่อวานดีไหมวันแรกเมื่อวาน
แรกก็พอได้หน่อยเนาะ
อ๋อ พอได้ วันนี้คนยังเก็บไว้ใช้อยู่มั้ง เก็บไว้ เออ
ยังไม่เลิก
เออ ใช่ ใช่ แต่ตลาดนี้คนเยอะอยู่แล้วนะ ตลาดเนี้ย ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าก็จะมีรายการคนละครึ่งครับผม สวัสดีครับเจ๊ ร้านนี้ก็รับคนละครึ่งใช่ไหม ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็ยังไม่
อ๋อ ยังใช่ไหม ยังเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ <laughs> เอา วันนี้แกงร้อนๆ ใหม่ๆ เลยครับผม แกงไก่ครับผม ครับ อ๋อ ร้านนี้ก็รับ ร้านนี้ก็รับคนละครึ่งเหรอ
ไม่รับค่ะ
อ๋อ ร้านนี้ไม่รับ
อันนี้เต็ม 100%
อ๋อ อันนี้สแกนธรรมดาเนาะ นี่ครับผม ปลาตัวโตๆ เลยครับ ปลาตัวโตๆ เลยนะครับผม ตัวละ 150 บาท ครับ ร้านนี้ก็จะเป็นแกงนะครับผม ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าก็จะรับคนละครึ่งครับผม คนละครึ่ง อันนี้แกง นี่ส่วนมากก็จะเป็นคนละครึ่งครับผม อันนี้คือคอหมูย่างนะครับผม โอ้ร้านนี้เขาขายอะไรคนมาเยอะจัง โอ้ ต้มยำพารวย ต้มยำพารวยก็น่าจะรวยนะครับผมต้มยำพารวย โอ้ยต้มยำพารวย ก็น่าจะรวยแล้วคนยืนรอขนาดเนี้ย สุดยอดเลย สดสดมีทะเลมีอะไรด้วยครับผม ก็น่าจะรวยนะเนี่ย ร้านนี้ขายน้ำครับผม ร้านนี้ก็รับคนละครึ่งครับผม สวัสดีนะครับตั้งแต่มีคนละครึ่งนี้ดีไหม
อะไรเนี่ย
ตั้งแต่มีคนละครึ่งดีไหม อ๋อดีใช่ไหม อ๋อครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ด้านนี้ก็นึ่งปลานะครับผม สวัสดีรูปหล่อ เป็นไงขายดีไหมมีคนละครึ่งขายดีไหม อ๋อดีนะโอ้ร้านนี้ทอดไข่ครับผม ตอนนี้มาสำรวจตลาดนะครับผม มาถามพ่อค้าแม่ค้าว่า ตั้งแต่คนละครึ่งมาเป็นไงบ้างครับผมอันนี้ครับผม ส่วนมากแต่ละร้านก็จะมีคนละครึ่งนั้นนะครับผม ตลาดนี้คนเยอะอยู่แล้วครับผม คนเยอะอยู่แล้วตลาดนี้ ตลาดวัดธรรมะนะครับผม ตลาดวัดธรรมะครับผม ด้านนี้ก็จะร้านขายข้าวครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับผม เด็กๆชอบครับผม อืม ตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งดีไหมครับผม ดีกว่าเดิมใช่ไหม
ครับผม
อ๋อขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอให้รวยๆกันนะครับผม ร้านนี้ก็ลูกชิ้นครับผม ส่วนมากก็รับคนละครึ่งนั่นแหละครับผม ผลไม้ ส่วนมากก็จะเป็นพวกฝรั่งครับผม แต่มะม่วงจะไม่มีครับผม มะม่วงไม่มีครับผม ผลไม้มีทุกอย่างครับผม แต่มะม่วงไม่มีครับผม มะม่วงหายากเหมือนทองคำเลยครับผม แอปเปิลแอปเปิลนอกครับผม โอ้ปลาดุกตัวละ40 บาทครับผม ตัวใหญ่ๆเลยครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นปลานิลนะครับผม ร้านนี้ก็รับคนละครึ่งเหมือนกันครับผม ส่วนมากถามพ่อค้าแม่ค้ามาก็บอกว่า ยอดก็ดีกว่าเดิมครับผม สวัสดีครับรูปหล่อตั้งนี้มีโครงการคนละครึ่งนี้ดีกว่าเดิมไหม อ๋อแต่ยอดก็เพิ่มขึ้นใช่ไหม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แล้วไป
ด้านนี้ก็จะเป็นพวกลาบไก่ครับผม อาหารฟาสต์ฟู้ด มียำทะเล ยำตีนไก่ครับผม มื้อนี้อยู่กับช่องหมูปิ้ง Fc นะครับเด้อ เว้าทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยนะครับผม ฟังเว้าภาษาหยังเพิ่นก็ฟังออกคือเก่าแหละครับผม นี่คือตลาดธรรมะนะครับเด้อครับผม สวัสดีนะครับผม ตลาดนี้คนสิหลายครับผม หลายแฮงครับผม ตลาดธรรมะครับผม โอ้ อันนี้ก็ไก่ตัวโตๆ เลยครับผม ไก่ตัวเบ้อเริ่มเลยครับผม กล่องละ 50 60 บาทครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับเด้อครับผม ตลาดนี้คนหลายครับผม ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าก็สิใช้คนละครึ่งครับผม นี่ครับผม ครับผม ไส้กรอกชิ้นใหญ่ๆ เลยครับผม ที่ตลาดวัดธรรมะนะครับผม นี่ไส้กรอกชิ้นใหญ่ๆ เลยครับผม ครับผม ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าก็จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันครับผม ผักสวยๆ เลยครับผม ตลาดวัดธรรมะด้วยครับเด้อครับผม ตลาดวัดธรรมะครับผม ร้านนี้ก็จะเป็นผักนะครับผม ผักสดนะครับเด้อ ด้านนี้เป็นไก่ครับผม ไก่สดนะครับเด้อครับผม พี่น้องครับผม อันนี้จะเป็นไก่นะครับเด้อ วันนี้มาสำรวจครับผม สำรวจรายการโครงการคนละครึ่งครับผม ว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นจะว่าจั่งใดครับผม ยอดขายเพิ่มขึ้นบ่ครับผม นี่ครับผม ร้านนี้เพิ่นก็รับคือกันเด้อ คนละครึ่งครับผม นี่คือตลาดวัดธรรมะเด้อครับเด้อ ตลาดวัดธรรมะครับผม ผักสวยๆ งามๆ เลยครับผม ผักติ้วก็มีนะครับเด้อ ผักติ้วครับผม ผักติ้ว ผักกะแยงครับผม ผักแว่นยังมีนะครับ นี่ครับผม พี่น้องรู้จักผักแว่นบ่ครับเนี่ยครับผม ผักแว่นภาคอีสานนะครับเด้อครับผม ร้านก็สิเป็นหอมนะครับเด้อ หอม ขอหอมหน่อยครับ ขอหอมแน่ ไม่ได้ มันมีร้านนี้ไม่มีคนละครึ่งบ่ ตั้งแต่มีนี่ขายดีไหม
ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ ได้อยู่ใช่ไหม ขอหอมแน่ ขอหอมแน่ ด้านนี้ก็จะเป็นปลาทู ตลาดนี้คนจะเยอะครับผม นี่ร้านส้มตำเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม ตำนาน ตำนานรสตำแซ่บครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ต้มจืดก็มีครับผม เนี่ย ร้านนี้จะขายดีมากครับผม ครับผม ตลาดนี้คนเยอะครับผม สวัสดีนะครับ ร้านนี้ไม่ได้ร่วมคนละครึ่งเหรอ อ๋อ ตั้งแต่มีรายการ มีโครงการคนละครึ่งนี้ ดีขึ้นกว่าเดิมไหม <laughs> อ๋อ ครับผม ดีนะครับผม
ครับ ตอนนี้ร้านชาบูใช่ไหมครับ
นี่ร้านนี้น้ำพริกครับผม น้ำพริกครับผม ตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งนี้ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหม รายรับ ร้าน อ๋อ ซอสหาเลย อ๋อ ร้านนี้สแกนธรรมดาเนาะ ครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ขายดีไหมครับผม
ก็ขายได้ค่ะ
พอขายได้ อ๋อ ร้านนี้ก็มีคนละครึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับผม ดีนะครับผม ส่วนมากร้านค้าก็จะเป็นคนละครึ่งกันนะครับผม ครับผม สวัสดีนะครับผม โทษนะครับผม โทษนะครับ ส่วนมากร้านจะเป็น เนี่ย ร้านนี้ก็ว่าขายดีที่สุดเลยเนี่ย ร้านนี้ก็ขายดีครับผม เยอะมากเลยครับผม อันนี้ปั่น ปั่น ปั่น อันนี้ปั่นอย่างเดียวครับผม ร้านนี้ก็ปั่นอย่างเดียวครับผม โอ้ พี่น้องครับ อันนี้ตู้อะไรครับผม อ๋อ ตู้เรากดตัวตุ๊กตาครับผม โอ้ แม่ค้าสวยนะเนี่ย แม่ค้าสวย แม่ค้าสวยมากเลย เดี๋ยวเราก็จะไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณวัดนะครับผม นี่ก็วัดซอยสามัคคี วัดธรรมสุขใจครับผม เนี่ย เราจะไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้านะครับผม ในวัดนะครับผม อันนี้คือจะเป็นตลาดในวัดนะครับผม นี่ตลาดในวัดนะครับผม บริเวณวัดนี่คือวัดธรรมสุขใจนะครับผม จะมีตลาดอยู่สองที่นะครับผม
ที่มาร่วมกันจัดตั้งโรงทาน
สวัสดีนะครับหัวหน้าเด้อ เป็นไงหัวหน้า มีคนละครึ่งมานี่ยอดสูงกว่าเดิมบ่ ฮะ
ก็
อ่า เออ
อย่าง นะครับ
ยอดพอเพิ่มมาไหนบ่
แล้วก็
อ๋อครับผม
เลือดนะครับยังมีอยู่นะครับหม้อเบอร์10 40 40ครับยังมีอยู่หลายหม้อ นะครับ หลายสิบหม้อ
สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับผม
หม้อเบอร์ใหญ่ ขนาดเบอร์ 50 เขาเรียกว่าหม้อแผ่หนาๆหนักๆก็ไม่มีแล้วนะครับก็เหลือแต่หม้อเบอร์40
มื้อนี้มาสำรวจพ่อค้าแม่ค้าครับผม นี่
เยอะเป็นจำนวนมาก
ร้านขายในบริเวณวัดเลยครับเด้
ก็ใครที่จะ
อครับผม
ไปยืมนะครับกับทางวัดนะครับไปต้มแกงหรือทำอะไรนะครับก็ยังมีอยู่นะครับหม้อเบอร์40อีกหลายสิบหม้อนะครับใครที่
นี่อันนี้ก็จะเป็นแกงครับผม
มา ลองกินหม้อนะครับก็ มาติดต่อที่
ร้านนี้ก็จะเป็นพวกปลาส้มปลาอะไรครับผมมีปลาร้าครับผม
โรงทานนะครับ ครับวันนี้นะครับในช่วงเวลา 10:30
นี่นะคะ
น.
ปลาส้มน่าอร่อยนะครับผม
ทางวัดก็ได้ประกอบพิธี นะครับถวาย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ผักไม้ใหญ่ๆเลยครับผมไม้ใหญ่ๆเลยครับผม
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เออ สวัสดีครับตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งมายอดเพิ่มไหมครับผม
ที่พระรา แล้วก็ทุกๆวันนะครับเวลา 18 นาฬิกา
เพิ่มอยู่เนาะ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ก็จะมีพิธี ทำบุญกุศล สวดพระอภิธรรม อุทิศ
ส่วนมากก็แม่ค้าก็จะบอกว่าเพิ่มครับผม
พระราชกุศล แด่สมเด็จพระนาง
ก็มีเพิ่มครับผม
พระบรมราชินีนาถ และก็
มันนี่มาสำรวจตลาดธรรมะครับผมมีอยู่สองแห่งนะครับเด้อครับผม
ของทุกๆวันไปที่สุดก็
มีขายทุกอย่างเลยครับเด้อ
วันที่ 6
มีอาหารสดอาหารแห้งครับผม อาหารเก็บได้อาหารเก็บบ่ได้ครับผม ด้านนี้ก็มีรางวัลที่หนึ่งนะครับ เด้อรางวัลที่หนึ่งครับผมนี่
ช่วง
ผู้ใดต้องการมากนะครับ เด้อหน้าตลาดวัดธรรมะครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็น
เจ้าภาพ
พวงมาลัยไหว้พระนะครับ เด้อไหว้พระครับผมนี่ครับผม ร้านนี้ก็รับคนละครึ่งเลยนะครับผมนี่ครับผม
จะประสงค์ ก็ได้
ร้านพวงมาลัยมันก็รับคนละครึ่งครับผม
ก็จะนำ
ส่วนมากมาสอบถามพ่อแม่ค้าเพิ่นก็ว่าดีขึ้นอยู่ครับผมเพิ่มขึ้นอยู่ครับผม
ในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน
ยอดเพิ่มขึ้นอยู่ครับผม
ก็ขออนุโมทนานะครับกับสาธุชน
มานี่ก็ที่ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเด้อครับผม
ที่จะมาต่อยอด ที่ต้นกฐิน ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามนะครับ เด้อ
ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน
ช่องหมูปิ้ง FC นะครับเด้อครับผม
มาเป็นเจ้าภาพ กัน เป็นกฐิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
นี้ เราไม่มีประธานใหญ่เจ้าภาพใหญ่
ขอบคุณนะครับผม
ก็ได้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ป้าน้าอานี่แหละ
ครับผม
เราจะได้ช่วยกัน ก็ถือว่าเป็นบุญสำคัญเป็นบุญที่มีอานิสงส์
งานร่วมทอดกฐินพระป่าสามัคคี
มากนะครับ
สมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ
และก็มีเพียงครั้งเดียว ที่บรรดาสาธุชนจะได้
และบำรุงทัศนะของวัด
ร่วมอนุโมทนา
วัดซอยสามัคคีวัดธรรมสุขใจตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ปีนี้วัดของเราก็ได้ถือกำหนดไว้
ในวันอาทิตย์ที่2นะครับผม
2
ขอเชิญร่วมทอดกฐินวันที่2พฤศจิกายนนะครับผมที่วัดธรรมสุขใจครับผม
ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับเหลือไม่กี่วันแล้ว
มาเลยครับเด้อมารวมกฐินครับผม
ใกล้เข้ามาทุกทีใกล้เข้ามาทุกขณะ
มารวมกฐินนำกันนะครับ เด้อวัดธรรมะครับผม
เจ้านะครับ100 กว่าเจ้าภาพนะครับ 100
ในวัดธรรมะนะครับผมอุโบสถมันนี้
ใครที่
นะครับผมสวัสดีครับ
พอมีกำลังนะครับรวมเพื่อนพ้องน้องพี่
ครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเด้อ บ้านครับผม ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับผม ขออันหนึ่ง น้ำเต้าหู้อันหนึ่ง อันนี้ก็ได้ครับผม ร้านนี้ก็รับคนละครึ่งใช่ไหม อ๋อ ไม่ได้รับ อ๋อ ครับ เจอแม่ค้าที่สวยเลยยังไม่ได้จบคลิปสักทีนะครับผม ขอขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อครับผม ที่เข้ามารับชมคลิป เจอกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปก็ให้โชคดีมีชัยนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม แข็งแรงแข็งแรงครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเด้อครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ฝากช่องหมูปิ้ง Fc ด้วยนะครับเด้อ คำว่าบุญคุณนี่บ่มีไผปันแจก มันแหกออกบ่ได้ดอก คือไม้ผ่ากลางพี่น้อง จั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้อง เขาพุ้นเพิ่นบ่กินพี่น้องเอ้ย คนละครึ่งครึกครื้นมากเลยครับผม ผู้คน โอ้โห เยอะมากเลยครับผม มาใช้จ่ายคนละครึ่งครับผม ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ